What you gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk?
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวโคราช พี่น้องที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียง แล้วก็พี่น้องที่อยู่ทั่วประเทศไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนนะครับ อยู่กับบิ๊ก ถ้าไม่อยู่กับบิ๊กก็อยู่กับคนอื่น <laughs> ตอนนี้เป็นเวลา ตี 1:22
อยู่ที่
อยู่เซ็นทรัลโคราชบ้านอิง
เรามาทำอะไรเซ็นทรัลครับเนี่ย
ใช่เรามาทำไม เราไอ้ที่สำคัญไม่ค่อยมีคนแล้วนะเนี่ย เขากลับบ้านกันหมดแล้ว
ตีดึกใครจะอยู่
<laughs> มาไหนอยู่เนาะ <laughs> มันยังมีอยู่วันหนึ่งเองไปเติมน้ำมัน
<laughs> เอ้า ทำไม
เองบอกเด็กปั๊มว่า
เฮ้ย
80ที่นี่เขาก็ถามว่า95นี่ครับ95ใช่ไหม เอ้า ไอเด็กปั๊มคนนี้มันเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะนี่ ก็เอ็งบอก80มันจะเติม95ให้เอ็งบ้าหรือเปล่า
เองมีตังค์80ไปเติม95ได้ไง
นั่นดิ
บ้าไปแล้ว
ตลกใหญ่
ตลกไปแล้ว
ตลกแล้วตลกใหญ่เลย
เนี่ยคนดูกำลังตลกอยู่เนี่ยกำลังแอบยิ้มอยู่เนี่ยอยู่หลังกล้องเนี่ย
<laughs> เรา คือว่าเขาแบบเขากลับบ้านกันหมดแล้วเองมา
นั่นเดี๋ยวเองว่าทำไมเนี่ย
มันจะมีไอ้ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวเองลองไปถาม เขาว่ายิงได้ไหม ยิงเป้าปาปืน
บิงปืนปาเป้า
นั่นแหละ ฮาไหมก็ว่าฮาไหมเนี่ย
หา
มันจะฮา
คนดูยิ้มอยู่เนี่ย
<laughs> และไอ้ที่สำคัญนี่เรามานั่งโต๊ะถูกด้วยนะ <laughs> โคตรเปี้ยน <laughs> ไอ้โต๊ะดีๆมีไม่นั่ง
นั่นดิ
อันนู้นก็สะอาดนะนู่นน่ะ อันนี้ไม่สะอาดเรามานั่ง ยามยังเปิดไฟแป๊บๆแป๊บๆเนี่ย ถ้ายามไม่ไล่นี่เองไม่กลับนะวันเนี้ย เองต้องให้ยามไล่ก่อน
มากราบเนี่ยเองจะไม่นอนเลยนะ
เองต้องให้ยามไล่ก่อนเพราะบ้านไหนเขาเคยนอน บ้าหรือเปล่า
นอนมา20 กว่าปีเลยเหนื่อยเนาะพักเบิ่ง
<laughs> แล้วเองลองเดินไปดู เขามีรถไต่ถังเลยเนี่ย
มีรถไต่ถังด้วย
ทรงบรรยากาศมันแบบมันจะเหมือนแบบงานวัดหรือเปล่า
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่า ครั้งหนึ่งฉันจำไม่ได้ ไม่ ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม เฮ้ย
หน้าบิ๊กเหมือนคนง่วงนอนเนี่ย
ง่วงนอนไหม
ตาดิอย่างก็ยางอ่ะเยิ้ม
ก็ <laughs> ก็ไม่ได้นอนมาตั้ง2 ปี ใครเขานอนกันบ้าเปล่า ถ้าเราโดนลากออกนี่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะนี่ตอนนี้
ยามเขาอาจจะเดินมาต่อยแล้ว
ถ้าเรามาขึ้นชิงช้าสวรรค์อันนี้ปั๊บเราจะเป็นขึ้นครั้งที่2ของชีวิต
ใช่
เพราะว่าคลิปที่ผ่านมาก็ขึ้นไปแล้วอันนั้นครั้งแรกของชีวิต
ใช่
ตื่นเต้นมาก อันนี้แบบโคตรสูงสูงสูงกว่าอันที่แล้วอีกนะเนี่ย
พี่ครับ ถามหน่อยครับ งานนี้มีถึงวันไหนครับผม
งานมีถึงวันไหนนะโบ๊ท งานอ่ะ งานมีถึงวันที่เท่าไหร่ ที่สอง
วันที่สอง อ๋อ งานมีถึงวันที่สอง
2 เดือนหน้า
2 เดือนหน้าเลย เดือนนี้มันผ่านมาแล้ว
อันนี้พี่นอนนี่เลยนะพี่ ไม่กี่ดีเขาไม่ล่ำอีกอ่ะ ถามไม่ตอบเลย
ถามไม่ตอบแล้วเริ่มละเอ๊ะพวกนี้มันมั่วแล้วลำบัว
ถ้าเขาเห็นกล่องเราเขาไม่กล้าหยิกจักดอก
เฮ้ยตะกี้จะมาเห็นกล่องลำแล้วก็ได้
<laughs> ยังเล่นได้อยู่ไหมครับ
ได้ครับ ต้นมาขาย
นี่คือ การยิงปืนแบบ อะไรไม่รู้อ่ะ พี่เขาทำไงเนี่ยพี่
เออยังไง
อ๋อได้นะครับแล้วก็ใส่ลูกนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าหลั่นโป้งนี่เรียบร้อยเลยนะ เล็งนานเกิน โอ้
โอ้
กับโดน กับโดนอะ โดนที่แบบบินถ่ายรูปอะ
เออโอเค ยิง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 
<laughs> ว้า กับล่วง ยิงมา200ลูกมันต้องโดนยักลูกนึง เขาให้200ลูก เฮ้ย ไฟดับแล้ววะ ถ้าจะยิงมดเนี่ยก็คือว่าเดี๋ยวเขาจะว่าเราเก่งเกินไปไงเรา ต้องพยายามอย่ายิงมด
Okay.
ขี่โม่ไปเรื่อยอ่ะ ดังอยู่นะดังอยู่นะ น่ะล่วงแล้วตัวหนึ่งยิงมาประมาณ20ลูกกว่า เพิ่งล่วงตัวแรก
ยิงไม่โดนเอง
<laughs>
เฮ้ยโอ้โห
แม่นปะล่ะ
หล่นอีกแล้ว
เอาตัวไหนเอาจันบินจะให้เอาตัวไหนเอา
เอออยากได้ตัว
ตัวไหน
สีแดงไง
สีแดงไหนหางเขียวไหม
อ่า อ่าขางเขียว
หางเขียวไหมคอยดูนะ ว้า กลับลง เอาใหม่เอาใหม่ซ้ำซ้ำมันต้องซ้ำ อยู่บ้านเคยเล่นแต่หนังสติ๊กไง รอบนี้แหละ โอ้โห หมดแล้ว ขอบคุณครับกลับแล้วนะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ
ไม่ได้อะไรเลยเหรอ
ไม่ได้อะไรเลยครับ หล่นลูกนึงครับพี่หล่นตัวนึง ครับนุกหนานครับพี่ อู้
เฮ้ย
โคตรสูงอะเพิ่งมาเห็นใกล้ๆเนี่ยอู้ตื่นเต้นมากเลย เอาเป็นว่าคลิปนี้คงต้องพอแค่นี้ก่อนเพราะว่าช่างกล้องเรามีธุระเขาจะไปอื่น